สร้างโมเดลใหม่นะปลูกผัก ทำท่อด้วยนะ รดน้ำแต่น้ำไม่ไหลออกนะครับสัปดาห์ลดครั้งหนึ่งเป็นวิธีการสร้าง นวัตกรรมก็ได้นะตรงนี้นะ
นวัตกรรมใหม่
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านต่อยอดเป็นวิชาการนะ
ครับผมเพื่อ
ตะกร้าเหมือนตะกร้าเล็กๆฝาชีอะนะครับ
ใช่ใช่ครับ เพื่อไม่ให้ดินมันลงไปอุดตัน ในนี้แล้วไอ้แล้วไอ้ตัวตัวนี้เราก็เจาะไว้เพื่อพอเวลาเรารดน้ำปุ๊บเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ประมาณสิบเซนครับจะ
เออ อืม ทิ้งไว้สิบเซนนะ
ครับผมแล้วก็เราก็เจาะกระดูกผมอย่างเงี้ย
ทำง่ายๆนี่นะ
ครับผมแล้วแล้วเราก็พอเราสมมติว่าเราไม่ไม่อยู่บ้านสักอาทิตย์นึงเนี่ยเราก็รดน้ำจนน้ำมันไหลออกทั้งนี้เลยครับแล้วผักอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง
อืม อ่า
เราโดโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเลย
อ๋อ นี่ไง
อ่าครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับแค่
เห็นไหมอ๋อ
ยังยังยังใส่
เออเราเห็นเนี่ย
ยังใส่กลับที่เดิม
อ่าครับผมใช่เป็นเป็นเป็นตะกร้าครับ
อุปกรณ์แค่นี้แล้วก็ต้องไปซื้อฝาชีให้เข้ากับไอ้ตรงนี้
ใช้เข้านี้เลย ครับผมใช่
แล้วก็ กดลงไปนะให้ตรงกันใช่ไหม
เช็ค เหลือเวลาอีกห้านาทีนะคะเหลือเวลาอีกห้านาทีนะคะ
ครับผมให้ตรงกันเพื่อ เพื่อเราจะร้อยท่อเพื่อระบาย ระบายอากาศ
เอาพี่ทำให้ดูหน่อย
ข้างใต้นะครับ
มันทุกอันทำแบบนี้หมดเลย
ใช่ครับพี่
แล้วพี่ทำไมต้องใช้ไอ้ท่อที่มันต้องมีเกลียวอ่ะ
อ๋ออันนี้ ก็
มันดักดักไว้ครับเพราะไม่ไม่งั้นมัน
เพื่อให้มัน
อ๋อนี้ก็ได้
จะไหลออก
ล็อกไว้ครับนี่
นี่ไม่ไม่มีเกลียวก็ได้นี่
ไม่มีเกลียวก็ได้ครับ
แต่แต่ให้
อ่า
ครับผม
กันไว้
แล้วทำไงยกปลูกเลย
แล้วก็เอากากมะพร้าวใส่ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เขาก็
กาบมะพร้าวใส่ก่อนนะดูนะครับซากเห็นไหมครับ
ครับผมนี่ครับนี่นี่ครับ กากมะพร้าวเนี่ย
กากมะพร้าวแล้วนี่เปลือกมะพร้าวสับนะ
โรยก่อนครับใช่ใช่ใช่ครับ
อันใครที่มีเปลือกมะพร้าวสับโอเคปลูกแล้วเป็นไงก็รากมันรัด
อ่าครับรากรากเขาจะยังเข้าไปกินน้ำอยู่ข้างในนี่
ไปด้วยใช่
เอาวัสดุปลูกมีอะไรบ้างครับวัสดุปลูก
ตามกำนัน นี่ผมเรียนรู้เองเว้ย
วัสดุนี่ก็พวกพวกดินผสมกับปุ๋ยเราปุ๋ยที่เราหมักไว้
ปุ๋ยนี่เลยนะ
ครับผมได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่นี่ยืนคุยกันทั้งกำนันทั้งพี่ประทีปทั้งแกนนำทั้งสจทั้งเกษตรตำบลแล้วก็คนทำนี่สิ่งที่เราหายใจเข้าไปเข้ามานี่กลิ่นหอมจากกองนี้เยอะมากเลยนะแต่เราไม่หนีนะเพราะว่าอันนี้คืออาหารสำหรับพืช เราอยากกินพืชที่ดีเราต้องเตรียมดินที่ดีวันนี้นะครับนี่คือดินที่เตรียมนะ
ครับผม
ก็ใส่ลงไปนะครับเห็นชัดเจนเลยแค่นี้เอง
ได้เลยครับ ครับผม
ต้นนี้รับรองไม่ตาย
ไม่ตาย
เดี๋ยวไปรดน้ำใหม่
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำรอน้ำใส่เขาก็อยู่ได้
เอาลองรดแล้วน้ำมันไหลคนจะได้เห็นแต่วันนี้ผมว่าคลิปนี้ครบเครื่องแล้วนะ
ใช่ ต้องต้องนะฮะ ครับ
อยากปลูกพืชสมุนไพรขิงข่าตะไคร้อะไรก็ได้ที่ท่านชอบกินน่ะ ท่านสามารถทำวิธีการนี้ผมเห็นด้วยนะวันนี้ชะงนนะ และคิดว่าจะขออนุญาตพี่ไปขยายผลนะ
ได้ได้ได้ครับ
เบอร์อะไรของพี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสี่แปด
สองสี่แปด
เจ็ดเจ็ดห้าสอง
เจ็ดเจ็ดห้าสอง
ครับผม
บริการทุกระดับประทับใจในฐานะเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน